เข้าใจบิตคอยน์ผ่านประสบการณ์จริง แบบโลกไม่สวย ในปี 2025 ถือว่าเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิด Bitcoin Adoption ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Bitcoin Treasury หรือแม้แต่กฎหมาย Bitcoin Reserve ของรัฐชาติต่างๆ ผมรู้สึกว่า cycle นี้เนี่ยมีคนสนใจมากขึ้น มีคนเข้ามาศึกษา และก็น่าจะมีความรู้ base พื้นฐานของ Bitcoin ค่อนข้างเยอะแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่าความเข้าใจ Bitcoin ผ่านประสบการณ์จริงของผมเองแบบโลกไม่สวยให้ฟัง มาเริ่มที่ข้อแรกเงินเฟ้อมันเหี้ยแถมไม่มีใครหยุดมันได้ ตัวผมเองก่อนที่จะเข้ามาศึกษา Bitcoin มารู้จักเนี่ยก็โดนเงินเฟ้อทำร้ายมาก่อน ผมเคยเล่าไปในหลาย ๆ คลิปนะลองไปหากันดูนะฮะ ซึ่งถ้าคุณเข้าใจระบบการเงินโลก การพิมพ์เงินและเงินเฟ้อ แล้วก็รู้ว่าในอดีตเนี่ยเคยเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง คุณจะรู้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ ประวัติศาสตร์ดินแดนที่ล่มสลายเพราะเงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆ จากปริมาณเงินเพิ่มในระบบที่เกิดจากผู้ปกครองที่โลภ แล้วก็เกิดความวุ่นวายไม่จบไม่สิ้น เงิน fiat ที่เราใช้กันมา สมัยก่อนมันคือตั๋วแลกทองคำนะทุกคน จนปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นเงินกระดาษที่เราใช้ที่ถูกพิมพ์ขึ้นมาไม่อั้นทำให้โลกของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยหนี้ที่คนรุ่นใหม่จะต้องรับกรรม และมีคุณภาพชีวิตที่แย่กว่ารุ่นพ่อแม่ไปเรื่อยๆ ระบบการศึกษาและระบบเงิน fiat มันล้างสมองทำให้เราคิดว่าเงินเฟ้อมันดีอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ รัฐก็ต้องพิมพ์เงินสิเพราะต้องช่วยประชาชนต้องพยุงเศรษฐกิจ ส่วนเงินเฟ้อก็ไม่เยอะนี่แค่ 2-3% เอง แต่พอเราไปดู M2 จริงๆ เงินเฟ้อมัน 7-10%แบบทบต้นนะเว้ย ดังนั้นเรื่องนี้ถ้าใครรู้รอดใครไม่รู้เนี่ยโดนหลอกจนไปทั้งชีวิต ถ้าเงิน fiat ที่เราใช้อยู่มันดีจริงๆ มันไม่เฟ้อและรักษามูลค่าได้อะเราไม่จำเป็นต้องมีบิตคอยน์ขึ้นมาบนโลกเลย เชื่ออย่างว่าเงินเฟ้อมันเหี้ยต่อมาข้อที่ 2 ความจริงใจไม่มีอยู่จริง ถ้าภาษาพิชิตก็คือเราอยู่ในสังคมตอแลนั่นเองครับทุกคน โลกของเราทุกวันนี้เนี่ยเราต้องเอาตัวรอดความเห็นแก่ตัวเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ยิ่งเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงิน คุณจะไว้ใจใคร ถามก่อน การโกงเกิดขึ้นทุกระดับชั้นตั้งแต่ครอบครัวจนไปถึงระดับประเทศ ข้อนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะทุกคนเข้าใจดี ต่อมาคุณคิดว่าทุกวันนี้เนี่ยแบงค์เอาเงินที่คุณฝากเขาไปทำอะไรบ้าง เขาได้ผลประโยชน์ขนาดไหน ดูกำไรหุ้นแบงค์ต่อปี ต่อมาเป็นเรื่องการลงทุนนะ กองทุนที่เราเงินไปฝากให้คนอื่นบริหาร หรือแม้แต่หุ้นที่เราซื้อเราทุ่มเงินลงไปแล้วคิดว่าอีก 5-10 ปีเนี่ยเราก็จะรวย สรุปรวยจริงกี่คน แล้วเงินต้นเราเท่าไหร่ถึงจะสบายอะคิด และอีกข้อบอกเลยนะว่าไม่มีใครหวังดีกับเราที่สุดเท่ากับตัวเราเอง ในโลกแห่งความจริงอะเราจะไว้ใจแล้วก็เชื่อใจทุกคนไม่ได้ ไม่ว่าคนนั้นจะดูดีดูน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตาม ทุกสิ่งที่มีผลประโยชน์และมีคนเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้ามีช่องโหว่โกงกันแม่งหมด ต่อมาข้อที่ 3 ทำงานเกือบตาย 10 ปี เพิ่งรู้ว่าหาเงินได้ไม่เร็วเท่าเงินเฟ้อคำตอบหลังจากนั้นก็คือทำให้ผมจนเลยไม่มั่นคงยังไงล่ะ สมัยก่อนผมก็คือเป็นมนุษย์เงิน fiat ที่ทำงานเก็บเงินลงทุนออมไปเรื่อยๆ จนผ่านมา 10 ปีเนี่ยเราก็คิดว่าผลจากที่เราทำมาทุกอย่างเราจะรวยจากหุ้นจากสินทรัพย์ที่มีสรุปแล้วผมจนลงจ้ะแล้วก็รู้สึกโคตรไม่มั่นคงเลยเหมือนที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆหุ้นไทยที่ถือมาเป็นไงพันจุดเท่าเดิม อายุเพิ่มขึ้นความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ผมรู้ตัวเลยว่าถ้าหากเรายังอยู่ในสภาพนี้เนี่ยเราจะจนก่อนแก่ตอนนั้นผมก็พยายามโทษตัวเองว่าเราเนี่ยไม่เก่งพอหาเงินไม่เก่งลงทุนก็ไม่เก่งชีวิตเนี่ยโคตรล้มเหลวจนได้มาศึกษาบิตคอยน์แล้วได้รู้ความจริงได้เบิกเนตรว่าตัวผมเองแล้วก็คนทั้งโลกโดยทั่วไปเนี่ยถูกบังคับให้อยู่ในเกมที่ออกแบบมาให้เราแพ้ตั้งแต่แรกเงินเฟ้อทำให้ทุกอย่างแพงขึ้นคุณภาพชีวิตเราก็จะแย่ลงทุกคนจนลงอัตโนมัติข้อต่อมามันยากมากนะที่จะเก็บเงินให้เร็วกว่าอัตราเงินเฟ้อที่ถูกพิมพ์เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ exponential ชอบยกเคอาจารย์น้ำเก็บเงินเดือนละแสนทุกเดือน10 ปียังแพ้เงินเฟ้อเลยคนหาได้ระดับนั้นยังแพ้เงินเฟ้อแล้วเราหาได้หมื่นสองหมื่นอ่ะไม่จนยิ่งกว่านั้นเหรอถามจริง ซึ่งที่พูดมา 3 ข้อเนี่ยวิธีแก้ง่ายๆก็คือ เราต้องออกมาจาก matrix ของระบบเงิน fiat ด้วยการเปลี่ยนเงิน fiat ในมือเป็นสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่า เช่น ทองคำอสังหาและบิตคอยน์ใครถนัดสิ่งไหนเก็บสิ่งนั้นทำสิ่งนั้น ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเลือกบิตคอยน์เพราะว่าข้อแรกบิตคอยน์ถูกเขียนค้นมาให้มีจำนวนจำกัดอย่างแท้จริง มีอัตราการผลิตที่แน่นอน ไม่มีใครเปลี่ยนกฎและทำให้บิตคอยน์เฟ้อขึ้นได้ ต่างจากทองคำและอสังหาที่มันถูกควบคุม และสามารถทำให้เฟ้อได้ด้วยกฎหมายหรือภาครัฐ ตัวแลกทองหรือทองดิจิตอลที่เราซื้อกันผ่าน Exchange ผ่านอะไรอย่างเงี้ยคุณว่าถ้าเทียบกับปริมาณทองจริงๆในโลกนี้มันเท่ากันไหม Fort Knox ที่เก็บทองที่อเมริกาที่เก็บมาไม่รู้กี่สิบปีไม่เคยเช็คเลยอ่ะคุณว่ามันจะตรงไหมข้อต่อมาอสังหาถ้าเป็นบ้านพร้อมที่ดินอันนี้โอกาสเฟ้อน้อยหน่อย แต่ว่าถ้าตัดไปที่คอนโด บ้านที่อยู่บนอากาศไม่มีที่ดิน แล้วสามารถสร้างขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ คุณว่ามันเฟ้อไหมข้อต่อมาบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่รัฐยังไม่สามารถควบคุมได้ คิดสภาพถ้าเรามีทองเยอะใช่ปะเราต้องการขนทองออกนอกประเทศ เราต้องขออนุญาตรัฐก่อนนะ แล้วแถมเขาจำกัดปริมาณด้วยว่าขนได้ไม่เกินเท่าไหร่ สงสัยปะทั้งที่ทองเป็นของเราเราซื้อเราเก็บมาเอง แต่ว่าต้องขออนุญาตขนออกนอกประเทศ แล้วต่อมาการถ่ายโอนซื้อขายอสังหา อันนี้แน่นอนว่าเราต้องไปทำที่กรมที่ดิน ต้องขออนุญาตจากภาครัฐ จะซื้อจะขายต้องมีเบี้ยหัวแตกมากมาย ภาษีให้ภาครัฐ อากรสแตมป์ค่าพยานค่านู่นนี่นั่นเยอะแยะค่าทำเอกสารคิดดู แล้วอสังหาเนี่ยความปวดหัวอีกอย่างก็คือ เราต้องเสียเวลาเข้าไปดูแลด้วย ถ้าปล่อยให้มันทรุดโทรมหรือว่าถูกครอบครองปริปักษ์อสังหานั้นก็อาจจะไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป เสียเงินเสียเบี้ยหัวแตกอีก ดังนั้นบิตคอยน์คือคำตอบบิตคอยน์เนี่ยคือเงินที่อยู่ในมือของเราอย่างแท้จริง รัฐไม่สามารถมาควบคุมได้ เราจะจ่ายใช้หรือโอนให้ใครในโลกนี้ก็ได้ตามที่เราต้องการ แต่ข้อนี้มันก็เหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะ ถ้าคุณถูกหลอก seed คุณหลุดบิตคอยน์ทั้งหมดคุณหายไม่มีใครมาช่วยเหมือนกัน เงินเราเราต้อง protect เองถ้าเสียเราก็เสียหมดเหมือนกัน ซึ่งข้อนี้เนี่ยอาจจะเป็นกำแพงสำหรับใครบางคนที่กลัวมากๆ แต่ข้อนี้มันศึกษากันได้เว้ย การที่เรามีอำนาจโดยชอบธรรมในการทำอะไรของเราเองเนี่ยมันทำให้คุณ happy แล้วก็มั่นคงกว่าที่คิด ต่อมาข้อที่ 3 สภาพคล่องบิตคอยน์ซื้อขายกันได้ตลอดเวลา มีสภาพคล่องสูงที่สุด ตัดไปที่ทองคำสภาพคล่องก็ไม่แย่ ซื้อขายได้สะดวกเหมือนกัน แต่ที่แย่สุดเรื่องสภาพคล่องเนี่ยให้อสังหาเลย เหมือนในคลิปที่ผมเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอสังหาเราไปดูได้นะ กว่าจะซื้อจะขายกว่าจะโอนกว่าจะทำอะไรกันได้เนี่ยเดือน 2 เดือนเสียเวลาเยอะแยะเบี้ยหัวแตกเยอะแยะวุ่นวายเอกสาร ต่อมาข้อที่4บิตคอยน์ถูกออกแบบมาให้ไม่ต้องเชื่อใจกันตั้งแต่แรก ดังนั้นจะไม่มีการโกงเกิดขึ้นตัดปัญหาที่ต้นเหตุ เหมือนที่บอกใช่ไหมสังคมโลกเราทุกวันนี้ทุกคนดิ้นรน high time preference ทุกคนโกงกันได้ตลอดเวลาเมื่อมีโอกาส แต่ network ของ Bitcoin เนี่ยถูกปกป้องด้วยคนหลายกลุ่มหลาย ๆ หน้าที่ที่มีฉันทามติเดียวกันทำประโยชน์ร่วมกัน แต่ไม่ต้องเชื่อใจกัน มันเท่ตรงนี้มันเจ๋งตรงนี้ซาโตชิเนี่ยมีความเข้าใจสันดานดิบของมนุษย์เรื่องความขี้โกงอ่ะทำให้พอเขาออกแบบระบบเป็นแบบนี้มันรัดกุมแล้วก็ไม่ต้องเชื่อใจกันทำให้ไม่เกิดการโกง ถามว่าโกงบิตคอยน์โกงได้ไหมโกงได้แต่ว่าต้องใช้ทรัพยากรแล้วก็เงินจำนวนมากจนไม่คุ้มค่าเพราะบิตคอยน์ถูกออกแบบมาให้รางวัลกับคนที่ทำตามกฎต่างจากทองคำและอสังหาที่ยังอยู่ในโลกของเงิน fiat ที่ต้องอาศัยตัวกลางและความเชื่อใจในการทำธุรกรรมทำอะไรต่างๆ แบบนี้ทำให้ทองคำและอสังหาเนี่ยยังคงถูกอำนาจรัฐเนี่ยควบคุมเพื่ออ้างสิทธิความปลอดภัยอยู่ในหลายๆจุด ต่อมาข้อที่ 5 ผลตอบแทน ข้อนี้ไม่ได้กล่าวแต่ว่าพูดจาก fact เนี่ยบิตคอยน์ทิ้งโด่งทุกตัวแบบไม่เห็นฝุ่น เรามาดูรูปนี้ขอบคุณข้อมูลจาก InnovestX ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลของปี 2024 มันเป็นการเทียบสินทรัพย์ในแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin S&P 500 ทอง น้ำมันดิบ พันธบัตร 5 ปี แล้วก็พันธบัตร 10 ปี ดูช่องแรกนะเป็น Y to date เนาะในปี 2024 เห็นไหมว่า Bitcoin เนี่ยผลตอบแทนสูงสุดเลย 129%ต่อมาจะเป็นหุ้น 28.3%แล้วก็ทอง 32.2%พันธบัตร 5 ปี 5.3 พันธบัตร 10 ปี 8.2 ถ้า extreme หน่อยไปดูช่องล่างสุด 10 year return 10 ปี Bitcoin เนี่ย 26,931.1% S&P 500 193.3%ทองเนี่ย 125.8%พันธบัตร 5 ปี 157.1 พันธบัตร 10 ปี 86.8 เห็นยังผลตอบแทน 10 ปีเนี่ย Bitcoin เยอะมาก แต่ว่าต้องยอมรับว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าผลตอบแทน Bitcoin มันจะน้อยลงเรื่อยๆนะ แต่ก็น่าจะทำผลตอบแทนได้ดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆ เช่นอสังหาหรือหุ้นหรือทองคำที่ Bitcoin มันขึ้นมาเยอะขนาดนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีเงินเฟ้อมันมีการพิมพ์เงินขึ้นมาจำนวนมากและคนเนี่ยเห็นว่าตัวนี้เป็นสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมค่า คนก็เลยเอาเงินเนี่ยเข้ามาซื้อบิตคอยน์ทำให้มันราคาพุ่งไง มันต่างจากหุ้นตรงที่ว่าบางคนเขาจะบอกว่าหุ้นเนี่ยขึ้นตาม performance ใช่ไหมแต่ผมคิดว่าปัจจัยส่วนใหญ่ที่ทำให้หุ้นขึ้น ยิ่งเฉพาะพวกใน S&P 500 หรือว่า Mag 7 น่ะมันเกิดจากเงินเฟ้อและคนเนี่ยเอาเงินเข้ามาอัดในระบบ ส่วน productivity จริงๆเนี่ยไม่ถึงเพราะหุ้นพวกนี้มันใหญ่มากเว้ยทองคำอะ feeling Bitcoin แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนสนใจ Bitcoin มากกว่าทำให้ performance การเติบโตเนี่ยมันเยอะกว่า ปีหลังๆเนี่ยทองค่อนข้างโตเร็วเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกันเพราะว่าถ้าไปดูอัตรา 30 ปีเนี่ยทองโตไม่ได้ 30%ขนาดนี้อสังหาไม่ต้องพูดถึงจากประมาณ 3-10%ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับ performance จังหวัด potential อะไรอย่างปวดหัวอยู่นะ ถ้าใครจะเล่นอสังหา แต่ว่าถ้าเล่นเป็นก็โอเคเหมือนกัน Treasury เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ 5%กับ 8%มันแพ้เงินเฟ้อไหมเพราะเงินเฟ้อมัน 8%แล้วทุกคน ถ้าใครจะถือ Treasury เพื่อหนีเงินเฟ้อคิดดีๆก่อนมันจะแพ้เงินเฟ้ออยู่แล้วจากที่พูดมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนที่เข้ามาสนใจบิตคอยน์เข้ามาศึกษาก่อนเนี่ยก็มีโอกาสถือก่อนแล้วก็เป็นอิสระมากกว่า ด้วยผลตอบแทนประมาณนี้ผมคิดว่าเราแค่เก็บบิตคอยน์อย่างปลอดภัยไว้ใน hardware wallet ก็สบายใจแล้วก็สามารถเอาเวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่นได้เยอะมาก สรุปคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ ถ้าหากใครไม่อยากจนอัตโนมัติจากเงินเฟ้อที่เราหนีไม่พ้น เกลียดสังคมจอมปลอมและไม่อยากเชื่อใจคนอื่น ต้องการหลุดพ้นจาก matrix ของระบบเงิน fiat อย่างแท้จริง อยากสบายใจเอาเวลาของเราเนี่ยไปทำสิ่งที่เราชอบหรือสิ่งที่มีประโยชน์อื่นๆ แนะนำครับออมในบิตคอยน์ครับมันคือคำตอบเลย ย้ำนะว่าคือการออมนะไม่ใช่การลงทุน ออมไปเรื่อยๆ stack sats ถือยาวพอพร้อมศึกษา ผมเชื่อนะ เมื่อคุณลงหลุมกระต่าย คุณจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดมากขึ้น เวลามีค่าศึกษาบิตคอยน์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ